อันนี้องุ่นพันธุ์อะไร นี่เวลานี้คือ6 โมงเย็นนะคะ ไม่ใช่ตี 4ตี 5แต่ว่ามันมืดแล้ว นี่เสี่ยรวยค่ะ เสี่ยรวยจะเช็คองุ่นพันธุ์ที่มันไร้เมล็ดนะคะ ชื่อพันธุ์อะไรนะ
อันแบล็กโอปอครับ
Black Opal ค่ะ
ไอเนี่ยที่มันขึ้นเนี่ยไม่ใช่เป็นยานะส่วนมากเขาเข้าใจว่าเป็นยา
แล้วมันคืออะไร
มันจะขึ้นเองของมันไอ้เนี่ยไอ้ผงขาวๆเนี่ย
อ๋อ เหมือนแบบเหมือนเป็นฝ้าเนาะ
ใช่มันจะเคลือบมาเอง
เขาคิดว่าเป็นยาเหรอ
ส่วนมากเขาบอกว่ามันเห็นปุ๊บเขาจะบอกว่าเอ้ยพ่นยาฉีดยาอะไรหรือเปล่าเนี่ย
นี่เราจะลองชิม ก็คือตัดตามไอ้นี่มาเลยใช่ไหม
นู่นเราตัดข้างบนเลยตัดขั้วมันเลย
อ๋อตัดข้างบนเลยเหรอ คือสุดนี่เลยเหรอ
เออก็ใช่สิก็ตัดทั้งพวงเลยสิ
มันก็เยอะโพด อ๋อเหรอ ตัดทั้งพวง
เออก็ให้ทั้งพวงไง
<laughs> อ๋อให้ทั้งพวงนะคะนึกว่าจะให้ชิมแบบว่า
เออ
คาต้น เพราะว่า ชึบ
แต่มันก็ยังไม่เต็มที่ยังไม่100%
ค่ะ
เพราะว่า มันถ้าเกิดมันเข้มเข้ม
เข้มเข้มคือหมายถึงเข้มกว่านี้เหรอ
ใช่มันต้องเข้มกว่านี้
ชิมเลย หวานหวานเปรี้ยวๆ
ยังไม่เต็มที่
อร่อย โอเค แล้ว ถ้าสมมติว่ามีคนสนใจที่จะมาซื้ออะไรอย่างเงี้ย คือขายเป็นไงแบบไหน
อ๋อก็ จะมาซื้อที่ บ้านบุ่งค้านะครับ
ค่ะ หมู่2
หมู่2
จังหวัดบึงกาฬเนาะ
จังหวัดบึงกาฬ
แล้วขายเป็นยังไง ขายเป็นพวงตัดแบบนี้หรือชั่งกิโลหรือแบบไหนอะ
ชั่งกิโลครับกิโลละ200 บาท
กิโล200นะคะ
ครับ
ช่วงนี้ก็ใกล้จะโตเต็มที่แล้ว เวลาที่ชิมมันก็จะหวานๆเปรี้ยวๆเนาะ แต่ถ้ามันโตเต็มที่
ถ้าเต็มที่ก็ประมาณปลายเดือนนี้ครับ
ปลายเดือนเมษายนค่ะ
ปลายเดือนเมษา แต่ถ้า กลางเดือนก็ได้แล้ว
มันจะมีรอบของมันไหม สมมุติว่ามันเต็มที่คือเมษาปุ๊บ แล้วก็เกิดใหม่อย่างนี้เหรอ แล้ว
ก็จะนับเดือน หนึ่งรอบเนี่ยจะสี่เดือนถึงจะสุก
ค่ะ
ปีหนึ่งนี่ทำได้2 ครั้ง
อ๋อ นี่ค่ะ เอ๊ะแล้วถ้าไอ้คุมพลาสติกกับคุมกระดาษมันต่างกันไง
พลาสติก ก็ลองดูเพราะว่า ถ้าพลาสติกเนี่ยมันจะดีกว่าเพราะว่ามันจะเข้าสีเร็วกว่า เม็ดมันจะเข้ม
สีจริงๆมันต้องเป็นสีอะไรที่เข้าสี
สีออก ม่วงดำ
อืม
แต่ถ้าเป็นไอ้ถ้าเป็นกระดาษเนี่ยมันจะเข้าสียาก
คุมกระดาษ ค่ะ
อันนี้นกครับนกกินนกก็ชอบครับ
<laughs> ไปหมดแล้วจ้านี่ค่ะ <laughs> กี่ไร่เนี่ยพี่
โรงเรือนเหรอ
อืม
ประมาณงานหนึ่ง
อืม
ตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้เป็น ทุเรียนนะคะ อันนี้พันธุ์อะไรคะ
เป็นพันหมอนทองครับ
ทุเรียนหมอนทอง นี่ กำลังเป็นเบบีทุเรียนอยู่ค่ะ
ต้นนี้ประมาณ22ลูกเอาไว้22ลูก
อืม
ก็จะสุกประมาณ
มัน
ปลายเดือนมิถุนา
ปลูกยากไหมอะหมอนทอง
ก็น้ำ สำคัญที่น้ำ
ค่ะ
ขาด3 วันก็ ใบร่วงแล้วถ้า3 วันขาดน้ำ3 วัน หน้าแล้ง
คือแสดงว่าต้นหนึ่งนี้มีหลายลูกเลยถูกไหม
ใช่แล้วก็ ปีแรกๆก็อาจจะ ไว้น้อยหน่อย ปี2ปี3ที่ต้นมันเริ่มแข็งแรงเริ่ม แก่แล้วก็ เริ่มเอาไว้เยอะขึ้น
แล้วนี่มีกี่ต้น
ในนี้ประมาณ2 งานปลูก2 งานก็อยู่ที่15 ต้น
นี่นะคะ15ต้นนะคะ
ถ้ามันสุกแบบ สุกคาต้นเนี่ยมันอร่อยไง
อันนี้คือชมพู่นะคะ ที่ห่อๆเนี่ยชมพู่ทั้งหมดเลย พันธุ์อะไรคะ
พันทับทิมจันทร์ครับ
ทับทิม
ทับทิมจันทร์
ทับทิมจันทร์ นี่นะคะ เสียสำรวย เข้าไปแล้วค่ะ มุดเข้าไปแล้ว จริงๆมาตอนกลางวันก็ได้นะคะ แต่ว่า <laughs> ตอนกลางวันไปทำธุระ ก็เลย ค่อนข้างที่จะ ทุลักทุเลนิดนึง มันมืดมาก ต้องใช้ไฟช่วย นี่ค่ะทับทิมจันทร์นี่ทุเรียน เอ้ยไม่ใช่ ชมพู่
เหมือนมาขโมยเลยเนาะ
เหมือน <laughs> มาซุ่มทำกันแบบขโมยของกันอยู่สองคน ก็ต้องคุมไว้เหมือนมะม่วงเหมือนองุ่น
อันนี้ใช่ไหม
เออ แล้วทำไมไม่คุมทำไมคุมแต่พลาสติกทำไมไม่คุมกระดาษ
อันนี้นี่กันแมลงวันทอง
ค่ะ
เพราะว่า พอลูกมันประมาณ หัวแม่มือเนี่ยมันจะมาวางไข่
แสดงว่า ไม่จำเป็นต้อง เรื่องสีเหมือนองุ่นถูกปะ องุ่นเนี่ยที่คุมกระดาษเพื่อเรื่องสีถูกไหม
ใช่
แต่ถ้าคุมพลาสติกใสมันจะสีเข้าเร็วกว่า
คุ้มไม่ ถ้า ก็คล้ายๆกันก็คือป้องกันแมลง
ถ้าห่อกระดาษนี่คือ กันแมลงแล้วก็กันนก
ครับใช่
แต่ว่าถ้าสมมติว่าห่อพลาสติกเนี่ยคือกันแมลงล้วนๆเลยก็คือแมลงวันทอง คือถ้าแมลงวันทองมาวางไข่ปุ๊บ มันก็จะเสียทั้งลูกเลยค่ะ อันนี้คือชมพู่นะคะ
เสียไปเลยครับ
ชมพู่นี่กี่เทิร์นต่อปีกี่รอบ
ก็รอบหนึ่งครับแต่ว่าก็จะเก็บได้เรื่อยๆประมาณ3 เดือน
3 เดือนเก็บครั้ง
เก็บได้ต่อเนื่อง
แล้วนี่อ๋อขอบคุณนะคะ นี่เสียยื่นให้เลย โอ้ยยุงกัดเดี๋ยวแบบ แล้ว เรียกว่าอะไรนะ แล้ว มันจะโตเต็มที่เดือนไหนคะเนี่ย เพราะตอนนี้บอกว่ายังไม่โตเต็มที่ใช่ปะ
ตอนนี้ก็อีกประมาณสัก2 อาทิตย์